ตอนเคมุมากิก็ดีเหมือนกันนะขอรับ
เออเอ้ย ฮะ อ้าว โอ้โอ้ย อ้าวจิ้งหรีดนี่นะ ฮะเฮ้ยเฮ้ย
สเวต
เอ้ยเอ้ยฮะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะเคนอิจิจิ้งหรีดตัวนี้เป็นของฉันนะไม่ใช่ของนาย
ฮะ
อืม
ฮะขี้โกงนี่นะฉันเป็นคนเจอก่อนนะ
นี่แต่ว่าฉันเป็นคนจับได้ก่อนนี่นะ
ฮะเอามาเฮ้ยอ๋อ
นี่
จะฮะ
ทำอะไรกันได้เห็นนะเห็นนะอ่า
อ๋อคุณครู
อ่า
เออเออคุณครูครับคือเคนอิจินะเขาจะทำร้ายจิ้งหรีดนะครับผมสงสารก็เลยเข้ามาช่วยไว้อะ
อ่า อ่า รู้รู้
ฮะ
โอ้โหใจบุญมาก
รีบกลับบ้านซะนะนะ
เออดีมากนะเคมุมากิ
เออเออเออคือคือว่าผม
เคนอิจิคง
อ๋อครับ
จิ้งหรีดมันก็ไม่ชีวิตนะรักษาชีวิตคนอื่นด้วย
นะ
หัดใจดีแบบเคมุมากิคงบังสิเออ
คนดีที่หนึ่ง
คุณครูฮะ
เออ
อืม
ทุกคนหยิบหนังสือออกมาได้
เฮ้ยไม่มีอะหนังสือไม่มีนี่
เป็นอะไรไปเคนอิจิคง
คือเออหนังสือผม
ลืมมามาอีกแล้วสิ
เมื่อเช้าผมหยิบใส่มาแล้วอะฮะ
ฮะครูครับ
จ๋า
ผมจะให้เคนอิจิคุงยืมนะครับแล้วผมก็จะดูกับยูมิโกะจังก็ได้ครับครูครับ
อืม โอ้โหเธอเนี่ยแหมมีน้ำใจประเสริฐจริงๆอ่าอ่า
นะ
จริงเลยอยากทำบ้าง
นี่เวลาเดือดร้อนก็ต้องช่วยเหลือกันนะ
อ่า
ฮะเฮ้ยนี่เหมือนหนังสือของเรานี่นะเอาไปได้ยังไงเนี่ยฮะ
เก่งจังเลยนะยูมิโกะนะ เก่งจังเลย
โอ้ยมาทำเป็นตีซีเลย
นี่นี่เคนอิจิฉันรอเจ้าอิงะอยู่ตั้งนานแล้วไม่เห็นจะโผล่หัวมาสักทีเลยอ่ะ
ฮาโตริคุงน่ะเขาไม่ได้ไปอยู่กับฉันตลอดเวลานี่นะ
เฮ้ยนายนะถ้าไม่มีฮาโตริก็ทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
ทำไมจะไม่ได้เล่า
อย่าฝืนเลยนะก็ร้องให้เขาช่วยทั้งปีนั่นแหละ
บางทีฉันก็รำคาญฮาโตริคุงเหมือนกันละ
เฮ้ยถ้างั้นให้ฉันไล่เจ้าอิงะนั่นไปไหมล่ะฮะ
อืมขอบใจแต่ไม่ต้องหรอก
เงี้ย
โอ๊ย
เป็นไรอ่ะ
โอ๊ย
เฮ้ย
กลับมาแล้วเหรอครับท่านเทนอิจิ เดี๋ยววันนี้มีเรื่องอะไรที่โรงเรียนหรือเปล่าขอรับ
อืมไม่มีนี่
โดนเคมุมากิแกล้งมาอีกหรือเปล่าขอรับ
ฮะฮะ
นายนะถ้าไม่มีฮาโตริก็ทำอะไรไม่ได้
เป็นอะไรหรือเปล่าครับท่านเคนอิจิ
เออเออ หนวกหูนะอย่ามายุ่งกับฉันนะ
ใครก็ได้จ้าไปซื้อของให้แม่ที
ผมครับผมขอรับ
ผมไปเองฮะ
เอ๊ะ
แปลกจังเลยนะเคนจังจะไปซื้อให้แม่งั้นเหรอจ๊ะงั้นฝากด้วยนะ
นี่ฟังนะห้ามตามฉันมาเด็ดขาดเลย
ดูไม่เหมือนทุกทีเลยนะขอรับ
อ๋ออ๋อ
อ้าวชินจัง
เอ้ยเจอกันได้
ฮะ ฮะ ฮาโตริคุง
เน่เน่เน่เห็นแล้วเหรอขอรับ
ฉันบอกแล้วไม่เข้าใจเหรอห้ามตามฉันมาอีกนะ
ฮะท่านพี่
หรือเป็นเวลาที่ผู้ชายเขาอยากอยู่คนเดียวเนาะ
ฮะฮะฮะเอ้ยเอ้ย
โอเคโอเค nice catch
ฮะเคมุมากิคุง
นี่ฮาโตริล่ะออกมาได้ฮาโตริ
ฮาโตริคุงไม่ได้มา เอ้ย
อะไรเนี่ยแปลกจังเลยก็ตามอยู่ในเงาตลอดนี่นา
ฉันน่ะไปไหนคนเดียวก็เป็นนะเข้าใจไหมเล่า
งั้นเหรองั้นก็เรียกฮาโตริมาแล้วฉันถึงจะคืนให้น่ะ
เอาคืนมา
ไม่คืน
เอาคืนมานะ
นี่ฮะ
โอ้ย
อ้าวไปซื้อของกันมาเหรอ
อยู่ไม่โกจัง
คือว่าผมน่าช่วยเคนอิจิคุงถือของนะครับ
เคนอิจิแล้วก็
เออไม่ใช่นะ
เคนอิจิคุงขอโทษนะฉันจะต้องช่วยคุณยายถือของนะมาเลยครับคุณยายครับผมช่วยนะครับ
ใจดีจริงๆ
นี่คุณยายของฉันนะ
เออสวัสดีครับคุณยายครับ
จ้า
มุมากิคุงใจดีจังเลยอ่ะ
เออเด็กคนนี้มันดีจริงๆนะอยู่ไม่โกะจังนี่มีแต่เพื่อนดีๆนะหนูนะ
โอ้ย ทำตัวดีเอาหน้าอีกแล้วนะ
เป็นวิชาที่ถนัดของเคมุมากินะขอรับ
ฮะ ฮาโตริคุง
ยังไงก็ต้องตามมานะขอรับ
ก็แล้วทำไมไม่ออกมาเร็วกว่านี้เล่า
ท่านเคนอิจิต่างหากทำไมไม่ให้ผมพบกับเคมุมากิล่ะขอรับ
ฉันน่ะไม่อยากจะให้ฮาโตริคุงสู้กับเคมุมากินี่นะ
สู้เหรอหืมอืม
ฉันน่ะนะ อยากให้ฮาโตริคุงอยู่บ้านฉัน ไปอีกนานๆเลยอ่ะ
อ๋อ
แค่จังใจดีจังเลยผมเออผมผม
ท่านเคนอิจิห่วงผมถึงขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
เคมุมากิ ยอมไม่ได้เด็ดขาดที่จะมารังแกท่านเคนอิจิผู้แสนดีแบบนี้
ฮาโตริคุงไม่เอานะ
ไม่เป็นไรหรอกนะถ้าพี่น่ะเก่งจะตายไป
ท่านเคนอิจิ ถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็จะโดนแกล้งไปตลอดนะขอรับแบบนั้นมันจะดีเหรอขอรับ
เออมันก็จริงอยู่นะ
ฮะออกมาแล้ว วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะ
งั้นลาทุกๆคนเลยนะครับ
อยู่ไม่โกจังและชอบเจ้าเคมุมากิไปซะแล้ว
นี่นี่
คนดีที่หนึ่ง
เฮ้ยได้เค้กเป็นของฝากด้วยเหรอเนี่ย
ต้องใช้วิชานินจาห่วงตลบหลัง นี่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  หอ
ฮะเจ้าหมาตัวเมื่อกี้นี่เจ้าเก็บตก เออ เออ คือคือเมื่อกี้ขอโทษนะคงจะเจ็บแล้วสิท่านั่นนะเพื่อนของฉันชื่อว่าเคนอิจิฉันต้องขอโทษแทนด้วยนะ
อ๋อ
กินซะสิฉันเพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่เองนะ
โอ้ยโอ้ยใจโอ้ยเงียบเงียบ
เก็บตกเอ้ยระวังตัวด้วยนะฉันไปละ
อ๋อ เฮ้ย เคมุมากินี่ก็มีส่วนที่อ่อนโยนแฮะ
แบบนี้ทำไม่ลงเลยขอรับเน้นเน้น